สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่ากรรมาธิการตำรวจยืนกรานจ่อบุกโรงพยาบาลตำรวจ พิสูจน์คาตานักโทษเด็ดขาดชายทักษิณอยู่ที่ชั้น สิบสี่ หรือไม่ เนื้อหาใจความนะครับนายชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎร ชัยชนะได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับหลังจากที่มีการประชุมคณะกรรมาธิการการตำรวจเพื่อพิจารณาคำร้อง ของนายวัชระเพชรทองซึ่งเคยเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ที่ขอให้ทางกรรมาธิการตำรวจตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรว่ายังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจจริงหรือไม่ ชัยชนะบอกว่าอย่างนี้นะครับ ในที่ประชุมเนี่ยได้ข้อสรุปมาดังต่อไปนี้นะครับประการแรกเรื่องการวินิจฉัยให้ นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอะไรเนี่ย เป็นความเห็นของแพทย์ โรงพยาบาลราชทัณฑ์ มีอาการป่วยอะไรบ้างอย่างโรคไวรัสตับอักเสบบีแล้วนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยมีอาการแน่นหน้าอกในช่วงกลางดึกซึ่งก็เป็นผลมาจากนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยเคยติดเชื้อโควิดมาก่อน เลยทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับปอด แพทย์จึงมีความเห็นว่าให้ส่งตัวนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ ประการที่สองนะครับเงินที่ใช้ในการรักษาตัวนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยเป็นการใช้สิทธิ์ตามสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสชนะครับ แล้วก็ทางกรมราชทัณฑ์แจ้งว่าหากใช้เกินสิทธิ์ที่สปสชกำหนดเนี่ยผู้ต้องขังก็มีสิทธิ์ที่จะจ่ายเงินส่วนต่างได้ผมก็เลยถามกลับไปว่ามีระเบียบข้อไหนครับที่สามารถดำเนินการเช่นนี้ได้ขอให้กรมราชทัณฑ์เนี่ยส่งเอกสารกลับมายังกรรมาธิการ ประการที่สามครับ ขอให้กรมราชทัณฑ์เนี่ยส่งเอกสารข้อมูลภาพถ่ายผู้คุมที่ไปปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยออกจากเรือนจำกรุงเทพแล้วก็ที่โรงพยาบาลตำรวจรวมทั้งการผลัดเปลี่ยนเวรต่างๆว่ามีจำนวนผู้คุมเท่าไหร่ ประการที่สี่ครับทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยได้ชี้แจงกับเรานะครับว่าให้ดูใบกรอกประวัติอิเล็กทรอนิกส์ว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยได้กรอกข้อมูลเบื้องต้นก่อนที่จะเข้ารับโทษที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพอย่างถูกต้องเรียบร้อย แต่ทางผู้ร้องเนี่ยระบุว่าให้นำใบกรอกที่เป็นกระดาษรอเรือทอทหารหนึ่งศูนย์หนึ่งมาด้วยซึ่งทางกรมราชทัณฑ์จะรวบรวมส่งเอกสารให้เราต่อไป ประการที่ห้าครับทางคณะกรรมาธิการเนี่ยมีมติอย่างนี้นะครับว่า เราจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลตำรวจในเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สิบสอง มกราคม ซึ่งเป็นวันก่อนวันเด็กแห่งชาติเพียงหนึ่งวันแต่ถ้าหากว่าในวันนั้นตรงกับการประชุมร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็จะต้องเลื่อนออกไปก่อนนะครับ นักข่าวก็ถามว่าถ้าหากกรรมาธิการเดินทางไปที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยแล้วจะเชิญพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมไปด้วยหรือไม่ นายชัยชนะตอบว่าอย่างนี้ครับ ข้อมูลที่เราได้ในวันนี้เนี่ยถือว่าครบถ้วนพอสมควรนะครับ ส่วนเรื่องของระเบียบที่ทางราชทัณฑ์ยังชี้แจงเราไม่ได้เนี่ยผมก็บอกไปว่า ให้ส่งเป็นเอกสารมา เมื่อได้เอกสารมาเราจะได้เห็นความกระจ่างทั้งหมด นายณัฐพงศ์ สุมโสธรรมกรรมาธิการการตำรวจนายวัชระและก็จ่าอากาศเอกอภิชาติแก้วโกศลซึ่งเป็นรองประธานกรรมาธิการเนี่ย ได้ขอว่าระเบียบและกฎกระทรวงที่ประกาศใช้ในการที่ผู้ต้องขังถูกจำขังเป็นเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยนะครับมีขั้นตอนในการขอเพื่อไปคุมขังนอกเรือนจำอย่างไร คณะกรรมการมีการพิจารณาหลักเกณฑ์อย่างไรและนักโทษประเภทไหนบ้าง ที่เข้าข่ายการพิจารณาให้คุมขังนอกเรือนจำส่วนกรณีที่นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีระบุว่ามีนักโทษที่เข้าข่ายประมาณ หนึ่งหมื่น คนนั้นผมยังตอบไม่ได้นะครับและผมก็ไม่รู้ว่ามีกี่คน เพราะว่าต้องดูเอกสารก่อนว่ามีหลักเกณฑ์การพิจารณาอย่างไรและนักโทษที่เข้าข่ายเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ นักข่าวก็ถามว่าถ้ามีการลงพื้นที่วันที่สิบสองมกราคม จะมีการตรวจสอบอะไรบ้าง ชัยชนะตอบว่าดูทั้งหมดนั่นแหละครับทั้งการรักษาตัวทั้งการปฏิบัติตัวต่อผู้ป่วยที่เป็นผู้ต้องขังของโรงพยาบาลตำรวจว่าพักรักษาตัวอยู่ห้องไหนตึกไหนและมีขั้นตอนมาตรการควบคุมผู้ต้องขังอย่างไร นักข่าวก็เลยถามต่อนะครับว่าแล้วจะไปที่ชั้นสิบสี่ด้วยหรือไม่ ชัยชนะตอบว่าไปทุกชั้นครับที่มีผู้ต้องขังอยู่เพราะเราไปศึกษาดูงานนะครับ นักข่าวก็ถามย้ำว่าถ้าหากโรงพยาบาลตำรวจไม่ให้เข้าชั้นสิบสี่โดยอ้างว่าเป็นสิทธิของผู้ป่วย แล้วกรรมาธิการจะทำอย่างไร ชัยชนะตอบว่าอย่างนี้ครับ เรา จะทำหนังสือแจ้งไปที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อเดินทางไปสืบหาข้อเท็จจริงให้สังคมไทยในหายสงสัย ก็เป็นสิทธิของโรงพยาบาลตำรวจที่จะตอบนะครับว่าจะอนุญาตแค่ไหนผมไม่อาจจะก้าวล่วงได้หรอกครับ